สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 18 ตุลาคมครับ 2563 ขึ้น 2 ค่ำเดือน 12 ปีชวดครับ ก็ตามสัญญาครับ เว้นพักไป 2 มื้อ มื้อนี้เราก็มาเบิ่ง อู่ต่อเรือช่างอินทรีย์ครับ โอ้ คนหลายแท้มื้อนี้ ลำใดดี เบิ่งพุ่นดีกว่าครับ เบิ่ง เพชรคำมูลครับ น่าจะยัง เหมือนเดิมครับ จากวันที่ 15 ขัดเรียบร้อย ว่า วันนี้มีสั่งมาจากคนเนี่ย
พอดีเลย3 คน
3 คน โอ้โห
เดี๋ยวยังมาเต็มอยู่แล้ว
ใส่มืออื่นมือฮื้อพุ่นแล้วเนาะ
มือนี่นะ
ได้ผักอยู่เหรอ16 17กินนี่เลือด
บ่ได้ฝาก
บ่ได้ผัก ยังมาวัดนี่แหละ
มาวัดเลยครับ
โอ้ แต่มื้อนี้นะเฮ็ดแต่ พรพ่อผู้ดินบ่ครับ
ครับมันเร่งงานเลยนะวันที่22ส่งวันที่22
มื้อนี้ก็18แล้วอีก4มื้อ เหลือหลายบ่ครับเนี่ยของพรพ่อผู้ดิน
กับใส่กาบใส่นั่นก็เก็บเสียนยังข้างนอกยังนี่ครับยังใน
โอ้ยังบ่ได้
นั่นเลยข้างนอก
เก็บเลยเนาะ ไหลยังเสียบอยู่เลย
ที่ว่ายังหลายอยู่นะ
อันนี้เฮ็ดหยังครับตัวนี้
ปีงมั้งครับ
อ๋อปิง
ปีง
แต่ว่าส่วนกลางเรือเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครับ ก็สั่งก็เริ่มตัดปิงครับตัดปิงใส่ เรือ ส่วนท้ายเรือก็โอ้ติด กงเรือเรียบร้อยแล้ว ปิงเรือก็เป็นส่วนที่ ช่วยยึดแบบให้เรือแข็งแรงครับ สิติดในกรณีที่ เป็นเรือใหญ่ครับ
ต้องขีดนี่ต้องขีดที่บ่ได้ที่มั่วบ่ได้ที่
โอ้ย ตัดผมใหม่ คิดว่า
นายทิพย์ว่า
คือแล้วบ่แม่นมาแต่กรุงเทพบ่เนี่ย
ครับ
สีแดงกันแล้วครับ มื้อนี้เป็นหยังโอ้มื้อนี้ทางการสนับสนุนโดย
ร้านแก้ววัสดุ
แก้ววัสดุครับ เสื้อเหือใส่จนหมดแล้ว
ไปเที่ยว
โอ้นี่ครับ
ลงมา
ปิง แต่ว่าโซนนี้ก็ยังเล็งพรพ่อภูดินครับ
เจ้ากำลังใส่ปิง
เฮือซิปไปได้เห็ดจะบ่ช่วงนี้
เหตุคือกันครับ บอกว่าแต่มันจะหาแล้วบุญเดี๋ยวเซ็ตอีกสัก2-3 มื้อมันจะเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้ เดี๋ยวขอให้เคลียร์งานเป็นโตเป็นโตเลยดีกว่า
เป็นตัวเป็นตัว
เพราะฉะนั้นมันนัดบ่ไหว
เล็งสุดลำใดเดี๋ยวนี้ เล็งสุดลำใดที่ต้อง
สองลำนี้ภูดินครับ เพชรขโมย
แล้ว
ต้องแล้ววันที่22ครับ22
22ถึง2ลำเลย
สีที่ก้น
เอาอีกเลย
เอกลักษณ์ตัวนี้ต้องสีที่ก้นครับ
มาตรฐานเดิมครับ โอ้แต่เพิ่นคัดทางในเรียบร้อยแล้วครับ นี่ มื้อนี้ก็เป็น ปลายบุญครับ ยังมาบ่หมด แต่อยู่ทั้ง ในวัดก็ยังมีผู้มาถวาย กฐินอยู่ครับ นี่ เรือครับ โอ้อันนี้ นี่ครับ ก็ ใส่ปิงแล้วครับมื้อนี้ใส่ปิงเรือ ครับไปโอ้นี่ยังบ่ได้ใส่ โอ้ยเพิ่นยัง เก็บบ่แล้วครับ มีฮอดหมด เฮ็ดหมดอยู่บ่ซุเจ้า ป่ะ มาแต่ทางใดครับเนี่ย
มาแต่โพนพิสัยพุ่นน่ะ
คนมีไสโอ้
เอาเรือมาซ่อมนะให้เพิ่นเฮ็ดให้
ลำนั้นเนาะ
เออลำนั้น
เป็นเรือจักฝีพายครับนะ
เรือ12
12อ๋อ มีเรือเข้าใหม่ หนึ่งลำครับจากโพนพิสัย ชื่อเรือว่าแนวใดครับ
ลูกห้วยหลวง
ฮะ
ลูกห้วยหลวง
ลูกหวยหลวง อ๋อ
นั่น ให้บ้านต่อกันเองนะ นั่นเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าลองต่อเบิ่ง
อา โอ้
ไม่ได้ออกยูทูบ
<laughs>
ติดตามยูทูบ
โอ้โฮ
ช่องบุษบาครับ
แม่นครับอ้อ มากัน
FC ครับ FC
มากันหลายชีวิตขนาด <chuckles> ขอบคุณครับ <chuckles> KFC
เอ๊ะจะได้เนื้อต่อมาตั้งแต่หัวเห็นไหม
มาเลย
เดี๋ยวหัวท้ายตัดออกเห็นไหม เห็นไหม
นี่ครับ
นี่ ลำนี่บ่ครับ ลำนี่แหละตัดออกเหลือแค่ เหลือ 10 เมตร
ครับอันนี้ก็มี
ต่อไป
ทีมงานจากโพนพิสัยครับเอาเรือมา
ปั้น หัวท้ายใหม่
ทำให้เบิ่ง
เห็นไปเบิดเหรอวะ ยาวตัดซัดต่อไม่พอ
เพชรคำมูลครับเพชรคำมูลเนี่ยก็น่าสิแล้วพร้อมกันวันที่ 22นะ ครับ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นสิมีแข่งอยู่กุมภาวะปีเนาะวันที่24 25ครับ นี่ ก็ต้องสร้างว่าต้องถาเบิ่งมื้ออื่นครับ เฮ้อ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  คาดว่าน่าจะทำไปพร้อมกันครับ พร้อมกันคือเพิ่นว่าการนั้น เก็บท้องเรือนี่มันใช้การกบออกเนาะกบแล้วมันจะมีฝุ่นนะครับ ต้องได้เฮ็ดไปพร้อมกัน ถ้ามีฝุ่นแล้ว ลำไหนที่จะทำสีมันเฮ็ดสีบ่ได้ นะ ถ้าทำสีก็ต้อง ไม่มีการ ยังไงล่ะบ่มีฝุ่นเหมือนนะ ต้องไม่มีฝุ่นจากเรือนะครับ ก็คาดว่า คงทำพร้อมกันแหละครับ เก็บท้องเรืออย่างเงี้ยน่าจะทำพร้อมกันทั้งพรพ่อภูดินแล้วก็เพชรคำมูลครับ <sighs> ก็ ลำอื่นก็ยังเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูเรือเข้าใหม่ครับจากโพนพิสัย1ลำ โอ้ เป็น เรือ ลูกห้วยหลวงครับ เป็นเรือ นั่งขันครับ แต่ไม้นี่หนาขนาดนะครับ เพิ่นสิเอามาให้ ช่างเพิ่นแก้ไขครับ บ่ได้ต่อหัวนะครับ เบิ่งความหนาของไม้ครับ หนามากหนามากนะครับ โอ้ การยกขึ้นบ่น่าสิธรรมดาเลยนี่ <laughs> ดงบังเหนือ โอเค ครับ ความหนัก ของเรือโอ้น่าจะน้ำหนักหลายเติบครับ ต้องได้ถามทางคนเอามาครับทางทีมงานที่นำเรือมาว่า เรือลำนี้นี่อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ ความหนาความหนา นี่ครับ นี่ครับ ต้องไปถาม ทีมงานเขาเจ้าแล้วเรือใน จักปงจักปีแล้วครับ บ่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> พ่อจักปีแล้วครับเฮือลำนี้ จักปีแล้วเฮือลำ
ครับ
เอาบ่
ครับเฮ็ด ให้บ้านเฮ็ดครับ ให้บ้านเฮ็ดเองเฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง้
โอ้เฮ็ดเอา โอ
มันมีสร้าง
โอ้
เฮ็ดเองครับพักก็ได้สองสนามแล้วก็เอามาเฮ็ดใหม่
โอ้
ให้บ้านเฮ็ดเองครับ
เบิ่งเป็นตาหนักเนาะ
โอ้หนักครับหนัก
<laughs> เบิ่งแต่ขอบไม้
บ่ฮอด 20ครับ หนัก
<laughs> กะว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ครับนี่เฮ็ดใหม่หมดเลยบ่
เฮ็ดใหม่เบิดแล้วครับติดใหม่เฮ็ดใหม่ลำใหม่เลย
เฮ็ดใหม่หมดเลย โอ้ คุยกับเพิ่นว่าสิให้เพิ่นไปส่งมื้อใดบัดนี้
พวกผมจะมาเอาครับ
ประมาณเดือนใดครับ
ว่าสงกรานต์
อ๋อ
เนี่ยครับ
สงกรานต์
บ่เร่งมัน
บ่ได้เร่งเนาะโอ้ ยาวๆครับ เอาไปสู่ปีหน้า
ครับ
อ๋อ
มันมีสนามแล้ว
โอ้ บ้านดงบังเหนือป่ะครับ
ครับ
ดงบังเหนือ
ผมไม่ใส่พุ่นครับ
พลพิสัยอ๋อโอเคครับ เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับเดี๋ยวว่างๆสิแวะมาถ่ายให้
ครับผม
ครับ <laughs> สิเมื่อแล้วบัดนี้
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับ อ๋อเพิ่น ทำเองครับ ทำเองทำเอง ครับ โอ้แต่ไม่ดีครับ ไม่แผ่นอย่างหนา เออ ป่ะ ผักกินข้าวเที่ยงก็ดี ย่างไปเบิ่งเฮือเขาเจ้าขึ้นว่าเฮื
เกี่ยวกับกัน
อย่างโอ้โห
สดๆเลยครับ
โอ้ยน่ากิน
อลังการงานสร้างครับ
ย่างไปเบิ่งเฮือเขาเจ้าขึ้นว่าเฮือเฮ็ดแต่โดนแล้วซะดอก อาศัยว่าเขาเจ้าเฮ็ดเองเนาะจะหาเฮ็ด
นะ
อู้แต่ไม้อย่างนาเลยเนาะ
ของหวานนี่
ครับครับครับโอ้โห
สันก่อนเลยให้
เป็นไงครับพัก2 วันไปไหนมาบ้าง
ช่วยงานที่วัดครับ
ใช่ไหมโอ้ เสียมาวัดคือเก่า
ครับงานวัดที่ไหน เติมพลังก่อน มื้อแรงต้อง 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม ดึกอีกแล้ว
ดึกแล้ว มากินข้าวกัน
แต่ถือว่าเร็วดีเนาะ อีกจักมืออีก4 มื้อทันแน่นอน เห็ดสีอยู่บ่
เห็ดเบิร์ดเลยนะ
เป็นสีอันพรพ่อผู้ดีนี่สีเก่าเลยบ่
ที่เอา
เพชรขมูลเด้สีเก่า
ที่เอาครับ
อ๋อ
เดี๋ยว นี่ก็ไอ้พวกกาบนี่เขาก็จะลงมาเห็ดสีแล้วนะ
เออ
เอามาเห็ดสีฐานนอก
มียังหนานักใจอยู่บ่สองลำนี่
ไปเรื่อย
บ่มีนะแสดงว่าเทศทันตามเวลาแน่นอน
ก็ ขนาดใดก็ต้องทันเพราะว่าบ่ทันบ่
<laughs> คำได้แข็งแล้ว
เอาเห็ดโอ้ย
โอ้แมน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 
หาทุ่มที่
อืม
สบายใจเลยชั่ว ลำบากไม่ใส่กระทงน้อยน้ำนี่ดิ
อ๋อลำเนี้ยใส่กระทงลำเนี้ย อ๋อ
พระเจ้าใส่จริงผมใส่กระทงน้อย คือรอบค่ำเดี๋ยวใส่กาบอีกไม่ใส่กาบเลยอาจจะพลิกมาใส่กาบผู้ดินต่อเลยผมเลย
อืม อ๋อ
มันหลายอย่างนะผมพลิกไปพลิกมาแล้วแต่
อ่า แล้วเห็นนั่นครับ
รอบท้ายต้องช่างเมียงเดี๋ยวเราเข้ามาเลยกัน
แล้วสิได้เสริมปิงอยู่บ่กลางเฮือนี่
เต็มครับ
เสริมคือกันทางลำเลย อ๋อ
ตรงกลางเรือแค่10 ตัวเอง
อืม
แต่ตอนเขาเปลี่ยนใหม่ไปแต่รอบนั้นแล้ว
โอ
เรือมัน้แค่ ไอ้ปีเดียวมันเข้ากะเดี๋ยวสิอัดใหม่อีก
โอ้
นี่เขาใส่มันบางไปเลยนะ
ใส่บางแล้ววะตรงกลาง
โอ้โห กิบเลย กิบต้องบางเลย
คำเบิ่งกัน คำว่าไม้ที่ตัดออกมาโอ้ยังหนาเนาะ หนาแฮง
เขาต้องใส่มันบางเท่ากันกับเพื่อน ข้างหน้านี่นะไม่ข้างหน้าเขาใส่ประกอบเข้าไป
ครับ เราให้ช่างกินข้าวแล้วครับ
ฮะ
<laughs>
มันตะเป็ดไปซื้อแล้วครับ
ครับให้ช่างทานข้าวครับเดี๋ยวรอดูวันใหม่วันนี้ก็ช่างมาน้อยครับ ก็ตามที่คุยกับช่างอินทรีย์แล้วครับ บ่ายนี้นะครับ จะติดกระทง เรือเพชรคำมูล แล้วก็ ใส่ปิงเนาะใส่ปิงเรือ พรพ่อภูดิน กาวหมดอีกละ โอ้ย
เงินมือ3-4 พัน ผลิตบ่ทันแล้ว
ผลิตหมด <laughs> มีแต่จ่าย ครับ ฮะว่าสิเมื่อยังบ่ได้เมื่อนะครับ นี่ครับ กระทงนะครับ อู้แข็งอยู่เด้อนะครับ แข็งนะครับไม่ใช่ไม้บางๆ ที่ไว้ติดแปะเฉยๆนะครับ เป็นไม้แข็งนะครับ แข็งไหม โอ้นี่ครับ ติดกระทงเรือนะครับ โอ้ติดปิงเรือ แต่เหมือนช่างอินทรีบอกครับส่วนหัวส่วนท้ายต้องรอช่างเมียงนะ มาครับ ยังไงก็ ฝากติดตามครับเพจบุษบาสตูดิโอวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามชม ถ้างั้นวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ